เจริญคาสิโนนิญาติโยมธรรมะสวัสดีวันนี้เราจะมาเล่น บาคาร่าขาย ดับเบิลยู เอ็ม คาสิโนเลย คลิกคำว่าคาสิโนสดนี่ ถ้าไม่คลิกก็ไม่เจอเฮ้ย ถ้าไม่คลิกมันก็เจอเลยถ้าเกิดใครหาไม่เจอก็คลิกคำว่าคาสิโนสดแหม ประมาณนั้นแหละโยมนี่เปลี่ยนภาษาได้ด้วยภาษาไทยกดหนึ่ง for English fit face nine ไม่เกี่ยวกันนะโยมนั่นมันโทรศัพท์ มีตั้งหลายอย่างนี่โอ้โหเยอะแยะไปหมดเลย เราไปเล่นบาคาร่ากันดีกว่า อ๋อไปเลือกห้องเลยนะโยม ห้องไหนกาไพ่สวยๆเราเข้าไปเลย ห้องไหนห้องไหน สวยมั้งอืมห้องนี้ก็ได้
ยินดีต้อนรับสู่เกมบาคาร่า
มังกรยาวเหยียดเลยเห็นไหมไม่ใช่มังกรปิงปองพูดผิดพูดถูกโอ้ย เราพกทุนมาห้าร้อยสี่สิบห้าบาทเนี่ย ขาย ดับเบิลยู เอ็ม คาสิโนเขามาเล่นได้เลยนะโยมไม่ต้องทำการโอนเงินเขามาเล่นนะจ๊ะ ฝากเงินเข้ามาเล่น หน้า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 เกมนะโยม เออ
วางเงินเดิมพันสำเร็จ
ลงไปเลย
หมดเวลาสำหรับการวางเงินเดิมพันค่ะ
เรามาดูกันเกือบไม่ทันแน่โหมัวแต่แพม ปรับตังก่อนนี่ แทงได้แค่ร้อยเดียวเองปรับตังเหรอ ห้องนี้นะ สามารถลุ้นได้นะโยมลุ้นไปเลยเฮ้ยสาม ทำเป็นตื่นเต้น เฮ้ยสองห้าแต้ม ดูของเขาก็ได้นะโยม อันนี้เราเปิดของเราแล้วดูของเขานิดนึงเฮ้ยสาม เจ็ดโอ้ยของเขาศูนย์แต้มมาละ อืม เรามาดูกันต่อจั่วออกมาแล้วเขาจั่วมาเป็นไรแง้มดูหน่อย เฮ้ย ว้าห้าแต้มเหมือนกัน อืม มาดูของเรามั้ง แง้มดู แง้มเข้าไป แง้มดู เฮ้ยเจ็ดแต้มโอ้ยเจริญคาสิโนนโม banker banker กินไปแล้วเจ็ดแต้ม
เพลเยอร์ห้าแต้ม Banker เจ็ดแต้ม Banker ชนะ
banker ก็คือเจ้ามือโดนหักค่าตรงไปห้าบาทโอ้ยเจริญคาสิโนเลยโยมได้ไม่เต็มเลย ได้มาแค่เก้าสิบห้าบาทร้อยเก้าสิบห้าบาทหาค่าตรงไปห้าบาท
เริ่มเล่นเลยไหมคะ
มังกรปิงปองตัดแล้วนะโยม คำนวณก่อนเปรียบเทียบไพ่ได้นะโยมว่ามันจะออกอะไรตาต่อไป เฮ้ย มังกรอันนี้หรือเปล่ามังกรไปตามไป ห้าร้อยบาทเลย
วางเงินเดิมพันสำเร็จ
แถมให้ด้วยอีกหนึ่งร้อย
วางเงินเดิมพันสำเร็จ
เจริญคาสิโนหมดตัวเหลือสี่สิบบาท ซื้อบุหรี่ซองหนึ่งยังไม่ได้เลยได้ข้าวอยู่จานเดียวเอง
หมดเวลาสำหรับการวางเงินเดิมพันค่ะ
เราต้องหาเงินไปหาเงินไว้ใช้ เล่นแต่พอควรเปิดมาฝั่งเขาหนึ่งแล้วเงียบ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 เฮ้ย ฝั่งเขาสิฝั่งเราเงียบเงียบเงียบเอ้ยฝั่งเราหนึ่ง เงียบอีกทีหนึ่งเฮ้ยอืม สีเหมือนกันชนอีกแล้วชิพายเอ้ยเจริญคาสิโน เฮ้ยจัวออกมาเลย เรามาลุ้นของเขาก่อน เฮ้ย มา บอดไปสิเตะเขา ฝั่งเขาสี่แต้มอยู่ยงคงกระพันฝั่งเรา
Player สี่แต้ม Banker สี่แต้ม
สี่แต้ม กินสิจ๊ะ
เสมอกัน
โอ้ยไม่กินนี่ว่าเสมอนี่ว่าฝั่งเราไม่ได้จัวออกมา อาตมาขออภัยเฮ
เริ่มเล่นเลยไหม้คะ
ย ดูผิดดูถูกช่วงนี้นอนน้อย ช่วงนี้จำวัดดึกหน่อยเออมัวแต่เล่นบาคาร่านี่แหละ
วางเงินเดิมพันสำเร็จ
เอาห้าเงินทางลัดอืมลงทุน
วางเงินเดิมพันสำเร็จ วางเงินเดิมพันสำเร็จ
ลงทุนเข้าไป
วางเงินเดิมพันสำเร็จ
หกร้อยสามสิบ เฮ้ย
วางเงินเดิมพันสำเร็จ
เฮ้ย เฮ้ย
หมดเวลาสำหรับการวางเงินเดิมพันค่ะ
เอา ไปลงนุนทำไมอีกสิบบาทเนี่ยเจริญคาสิโนช่างมัน หมดตัวแล้ว เปิดเลยเจ็ด เฮ้ย อย่าเตะเข้าโอ้ยเตะเข้าด้วยชิบหายนะโยม ดูของเราสิเฮ้ยฝั่งเรามีเตะด้วย เอ้ย ฝั่งเราก็เจ็ดเหมือนกันเอาวะ ไม่เป็นไรจะบวกน้อยบวกมากไม่เป็นไรแต่ว่าลุ้นมันไว้ก่อน เอามันไว้ก่อนหกร้อยสามสิบบาทเฮ้ยโดนหักไปสิบบาทอันนั้นน่ะ
Player เจ็ดแต้ม Banker เจ็ดแต้ม เสมอกัน
ลงผิดโอ้โห เจ็ดเจ็ด
เริ่มเล่นเลยไหมคะ
เสมอกันยาวเหยียดโอ้โห เอาซ้ำไปที่แดงเลย เฮ้ย แดงนี้แหละ
วางเงินเดิมพันสำเร็จ
เชื่อตมา ลงไปอีกโอ
วางเงินเดิม้พันสำเร็จ
ย เอาไปให้หมด
วางเงินเดิมพันสำเร็จ
อีกสิบบาทอืม
วางเงินเดิมพันสำเร็จ
หากใครสนใจที่อยากจะเล่นเกมนี้ก็ add มาเลยนะโยมที่ แอท เอ อาร์ ที เอ็ม เอ สมัครสมาชิกใหม่วันนี้
หมดเวลาสำหรับการวางเงินเดิมพันค่ะ
ฝากหนึ่งร้อยรับไปเลยสามสิบบาทโอ้ยเจริญคาสิโน รีบ add กันมาเลยนะโยมกดไลค์กดแชร์ตมาด้วยนะโยม เจริญคาสิโน ห้าแต้ม โอ้ยเตะเข้าห้าแต้มไว้ฟังเรา หนึ่งแต้มมันต้องมากกว่าสิเฮ้ยเจ็ดแต้มกินแล้ว เฮ้ยเจริญคาสิโน กินแล้วนะโยม อืม เราไม่เน้นตังแล้วรอบนี้เราเน้นมันเน้นมันอย่างเดียว เปิดมาเลย เอา กินแล้วโยมเฮ้ย ลุ้นไพ่มันมันต้องค่ายนี้เกมนี้เลยนะโยม อยากเล่นก็ add มาคุยกันนะโยม แอท เออาร์ที
Player ห้าแต้ม Banker เจ็ดแต้ม Banker ชนะ
เอ็ม เอบวกหนึ่งไม้เท่านั้นเองเราไม่เน้นตังเราเน้นมัน สำหรับวันนี้ไปแล้วนะโยมเจริญคาสิโน
เริ่มเล่นเลยไหมคะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์อาตมาด้วยนะโยม กด Subscribe ก็ดีนะ เจริญคาสิโน